โอเคนะครับคนดูก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผม Panda เอ็กซ์ ทู เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมากับปืน เอ็ม พี สี่สิบ Evo นะครับ ก็คืออันนี้จะเป็น เอ็ม พี Land นะครับ ซึ่ง เอ็ม พี สี่สิบ Evo นะครับ เป็น เอ็ม พี สี่สิบ Flashing Splash นะครับคุณดูนะ ตอนนี้เนี่ยเขาสามารถซื้อได้ที่แค่ ดี แท็ก เท่านั้นนะครับ ตอนนี้ในเกมเขาไม่มีขายนะครับ เพราะว่าตู้ Evo เอาออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ง่ายๆนะครับ แค่คนดูเนี่ยใช้ ดี แท็ก นะครับ ได้ทั้งเติมเงินและก็รายเดือนเลยนะครับคุณดูนะ อ่ะ เอาง่ายๆเลยนะครับ วิธีการซื้อนะครับ อ่ะ กดดอกจันหนึ่งห้าหกดอกจันศูนย์สี่เก้าแล้วก็สี่เหลี่ยมนะครับ แล้วกดโทรออกได้เลยนะครับ เริ่มต้นแค่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ เราก็จะได้ เอ็ม พี สี่สิบ แลอ่า อันนี้ไปได้เลยนะครับ คือ เอ็ม พี Evo อ่ะ เออจำไว้แค่นั้นนะที่แบบตึงที่สุดอ่ะ เพราะมันคือ เอ็ม พี ที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับ และบางแพ็กเกจเนี่ยมีแถมกล่อง ice wall ด้วยนะครับ ice wall rare ice wall สีทองเนี่ยเขาก็มีโปรโมชั่นนี้นะครับ มีแค่ถึง สิบ มกรานะครับก็อย่าลืมไปรีบซื้อกันได้นะครับคนดูเพราะว่าโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับหรือถ้าใครเนี่ยไม่ใช่ลูกค้า ดี แท็ก นะครับสามารถไปซื้อได้ที่ตาม เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับซิม ดี แท็ก อ่ะคือเซเว่นบิ๊กซีอะไรเงี้ยเขามีขายนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมาแนะนำโปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นของ Free Fire กับ ดี แท็ก เนี่ยมันมีเยอะมากมายเลยนะครับคนดูนะก็เดี๋ยวผมเอาว่าผมจะเด้งรูปให้ดูแล้วกัน คือชุดได้แลมันก็มีนะคนดูสามารถไปดูแพ็กเกจได้เลยนะครับที่ผมดีดนิ้วแล้วก็ให้ดูนะครับคนดูนะคือคุ้มมากโอเคครับคนดูเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการไปเล่น เอ็ม พี สี่สิบ Evo Splashing Finglet Evilet Evo กันนะครับคนดูเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมเนี่ยจะยิงโหดแบบอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะรีวิวแบบตามตรงเลยนะครับคนดูนะโอเคนะครับคนดูเมื่อกี้เนี่ยคือผมจะไปเล่นสร้างห้องเว้ยแต่มันเล่นไม่ได้ผมเพราะว่ามันไม่มี เอ็ม พี แล้วอ่ะไอ้แค่เดี๋ยวมันลองในโหมดฟรีสไตล์กันดูนะครับว่า เอ็ม พี เนี่ยมันจะลั่นเร็วแค่ไหนเฮ้ย แน่แน่ไอ้แค่เนี่ยมึงรักเลยเหรอหมอดูดิดูดิหัวอย่างเดียวอ่ะเฮ้ยกูตายกูแตก ปาหัวแตก เนี่ยคือยิงโดนแต่หัวงงเต็กงงเต็ก เอาหัวอีกแล้วเอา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  เอาเอาเอาหัวแตกเอางงดิงงดิงงไปดิงงไปดิมึงงงไปดิมึงมาดิมาดิมามามาเอ้ยผมได้ยินเสียงปืนอะไรบางอย่างโผล่โผล่ไหน ดูนะผมยิงอ่ะผมอยู่แค่ลากขึ้นอ่ะ โอ้ยกูโดนยิงตาย มาเดี๋ยวมารีวิวกันให้ดูชัดๆเลยดีกว่าว่าปืนนี้มันจะไหวหรือเปล่ามันจะตึงหรือเปล่า น่ะสามเม็ดอืม ชิวๆสะบัดขึ้นชิวๆอ่ะ อ่ะตายอีกแล้วเหรอเฮ้ยโหดไปปะวะ เอาหัวอีกแล้วเฮ้ยโปร เอาเอาจะตายนะน่าจะตายนะตาย โอ้ยหัวตัว มา จริงแล้ว อืมปะ นั่นน่ะปะ ปะเฮ้ยหัวอย่างเดียวเลยคนดูผมยังไม่ได้ยิงตัวเลยอ่ะอ้าวกูตาย ได้กูถามว่ามึงต้องการใช่ไหมฟาดหืม น่ะโอ้โหโอ้โหดูดิดูกูยิงดิอยากนึกว่าโปรอ่ะโอ้โหโอ้โห โอ้โห ระยะไกลก็ได้นะเออมันจะขึ้นชื่อว่า เอ็ม พี ที่โกงที่สุดอ้าวกูตาย โอ้ได้มึงต้องการอย่างนี้เหรอ เออมึงต้องการอย่างนี้เหรอ กูตายอีกแล้ว โปรโอ้ดูดิคือผมยิงเม็ดไหนคือมันหัวตลอดเลยนะครับเดี๋ยวผมปรับเป็น damage อันนี้ให้ดู ดูนะครับว่ามันจะเต็มเม็ดเต็มหน่วยแค่ไหน มาดิ มาดิมาดิโดนโดนแต่หัวงงดิงงดิ เฮ้ย ไปใครโอ้ดูดิมันอัดหลังอ่ะแม่ง ไม่ไม่ไม่มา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 อืมดูเป็นไงเป็นไง งงป้างงป้าคนดูอย่าลืมไปซื้อกันนะครับคือว่าตอนนี้มันแรแล้วนะครับคนดูนะคือมันจะมีได้แค่ที่ ดี แท็ก เท่านั้นนะครับคนดูนะคือลูกซองอีโวเขาไม่ได้เอากลับมาขายแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นไงดิเป็นไงดิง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 งดิ งงดิ เดี๋ยวไปดูต่อปั๊บ หัวอีกแล้ว แต่ไม่เต็มเม็ดว่ะเอาใหม่เอาใหม่คือโอกาสโดนหัวประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเนี่ยเนี่ยดูดิ เฮ้ยยิงยากกว่าไกลเกินคนดู แล้วผมเห็นคนตรงนี้ปั๊บผมหมุนเข้ามาเอ้ยมันเอาตัว ปึ๊บมาดีหัวอีกแล้วนวดหัวชิวๆนวดหัวชิวๆดึงขึ้นชิวๆเอาง่ายก็ดึงคือหัวดึงเป็นหัวเดินดิ้งดังอ่ะเอ้ยอย่าตัว เอาตายอีกแล้ว เฮ้ยมันน่ามันคมเปินลูกซองมาไอ้เหี้ย เอ็ม พี ใหม่มันโกงเกิน เฮ้ยไอ้ได้จะเต้นยิงกูไปละ ถ้ายิงไม่โดนว่ะโหตายว่ะคนดู เฮ้ยมันเอาจัดเลยนะเว้ยคนดูลูกซองไอ เอ็ม พี อันเนี้ยผมพูดเลยว่ามันยิงโดนหัวง่ายมาก มันต้องการใช่ไหมอ่าบางอาจบางอาจมายิงไง เนี่ย เอ้ยโอ้โห คือผมค่อนข้างที่จะโดนต่อเลือดมาเยอะแล้วนะคนดูเมื่อกี้นะ เดี๋ยวมาดูกันใหม่นะครับคือเอาง่ายๆคือ เอ็ม พี เนี้ยมันสามารถพลิกเกมแบบถ้าคนดูแบบเล่นในลุงในแรงอะไรเงี้ยมันสามารถพลิกเกมได้เลยนะครับเนี่ยเพราะมันยิงโดนแต่หัวไง แล้วมันยิงเร็วด้วยนะประเด็นอะ โอ้อันนี้อันนี้พลาดครับผม พลาดเพราะผมเอง อือหือ โอ้โห โอ้โห ยิงกูดิโอ้กูตายโอ้ย ได้มึงอยากจะเจอกับลูก ไอ เอ็ม พี ตึงของกูใช่ไหม ได้โอ้ยโดดมาครับโดดมาครับ มาดิ หัวหัวอีกหลาหัวอีกหลาเบื่อปะคนดูดูดูแบบไอ้ได้ยิงแต่หัวอะไรเงี้ยอยากให้ได้ยิงตัวบ้างอ่ะ เนี่ยหัวอีกละ เอ้ยเอ้ยโอ้ยกูโดนอะไรเนี่ย กูตายเออ กูตายอีกหลา อืม ตายไปดิ โอ้ ตาย โอ้ โอเค พอดีกว่าว่ะ แค่นี้คนดูก็รู้เลยนะครับว่า เอ็ม พี เนี้ยมันโกงทั้งยิงทั้งรัวทั้งเร็วทั้งแรงนะครับคนดูนะ ก็สามารถไปซื้อได้ที่กล่อง ดีแท็กนะครับ โปรโมชั่นเนี่ยตอนนี้มีจำนวนแบบยังไงอะเอาระยะเวลาโปรโมชั่นเหลือแค่ไม่กี่วันแล้วนะครับ เหลือประมาณสิบกว่าวันอะก็อย่าลืมไปซื้อกันนะครับคนดูนะ มันค่อนข้างที่จะยิงเร็วและยิงแรงด้วยนะครับปืนเนี่ยค่อนข้างที่จะ status เนี่ยผมว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ดีแท็กเขามีไอเทมให้ลุ้นเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุด rare หรือว่าอะไรนะครับคนดูนะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และอย่าลืมไปอุดหนุน ดีแท็กเยอะๆด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ และห้ามพลาดเลยนะครับคุณดูโปรโมชั่นดีจาก ดี แท็ก นะครับ ฟรีกล่องปืน เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ Evo นะครับ ก็คือปืนลูกซองยาว Evo นั่นแหละ พิเศษ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับคุณดูแถมเล่น Free Fire ไม่เสียค่าเน็ตเนี่ยนานถึง สามสิบ วันเลยนะครับ ถ้าใครที่อยากได้โปรโมชั่นนี้นะครับ โทรเลยนะครับ ดอกจัน หนึ่งห้าหก ดอกจัน ศูนย์สามศูนย์ สี่เหลี่ยมครับ